สบายดีทุกคนเดี๋ยวเดียวมากินกันเออจิ้มตำปีนไก่มาเด้อมาเด้อมากินเดียกัน

ทำงเจีเฮุ้มากังกรานจรากอยด้มาต้องากไปลินโลเบ้างอุ่นอ่ะแนวชี้ทงมังคนมังแนวย่ออุโอ้ยอ่แล้วก็อุ้มบนยอจ่าเนี่ยนะยอจ่าบึงกันยมเอวียงในมือย่อเมือจะดินหัวจองทีรถไฟนี่ดีเวทีรถไฟหอิุงยอ ยาล่าไปมันเปไม่มือไปว่ซองไปไ้ยรู้สิว่ากูเลยเดยเกินน้องเย็ดสภาพแบบทุกอย่างเลยขึ้นกับ d ์เลยนะต้องหาพิดโซบกลางกางกันเกอรแบบมันตัวยมแบบแบบห่างแบบนม้นกเสกไหมแบบเย่าได้หันขันมา คันเนี้ยอยากจะตีนไคขนาดได้ขึ้นบุบลาบึบนี่จัก่มีมือนี่บางเทอได้ค้างขึ้นนี่ก็น้องแบบอ่นนึงแหละกางุวายขนาดมือนีน้องบนไก่เคลียเป็นต้นแบบคนติดหีนี่นะส่วนอุกายมันเรานกได้นนั้นลามาอียนันงอนี่มันอยู่ติดอมบางเื่อเอันนะก็มยอมจงแต่คันโอยัดลคือคันโอ คันลอันอืมแต่งอันกันเอราโนก็คือโนเลยเนี่ยอืมไม่ใ้ลิบแล้วก็เราคันเป็นเวลาแต่เวียกมาบนหุ่นีากนายมหากสรุตัวนะคันอันจุดพลอยจืน่าร้ายอ้ ย really like ังโยงอันนะวุ dogs with dogs with dogs <user öst> ่นๆเลยฮักกวนนเหเรีอบ่ายเอป่ะอยากมังเหมมีอ้หักกินข้าวเสี่ยงอันนี้ไอ้บุญยายาสู้ยาสูยา

มาทำอะไรกระเนี้ยกระเนี้ยใบพันกระเงี้ยซองร้านแปลจะเกิดขึ้นกับขึ้นไวเกินเดือนที่แล้วนี่ยังร้านเกาเซนแต่ว่าขายประเภทยาซุ่มได้ขายดีไหขายดีคุือตลอดเนาะสีดาลงไหมลง

นานคใรมือเลไงมาจาเดบบ์แนเบบดลเนี่ยดูกรดบาวท้วเบอร์มันมาถบังคับเนี่ยเมื่อฉันมารีวิวอาหารเบอร์บ อารมณ์ละ,นนนะลำเอออะไรมากเลยทุกคนผมจูงยังมไมอเว่ยมาเ <c oughs> สือ้อมเสื่อเนี่ยโฆษณาคักแต่เก้นเยี่ยงแบบอัะนาเบื่อโฆษณาเอาลักซูนยงนไปถ่ายคลิปอยู่ยาวไปถ่ายคลิปอยู่จนเงียบยั <c oughs> งลง เง่งลจกักที่ทายคล,ลิปยังลงเนอะให้คลิปเดี๋ยวก่อนต้องเปิดเสียงตัวเปิดก่อนยังเด็กไปด้วยนะอือจ้าเบื่ไม่กระโตัวอาเมื่อกูนเฮ้ยไม่เสียงมาเด้อทุกคนกินตับแล้วกันทุกคน <laughs> <laughs> เออวินย์วิทย์นิัย์จำไม่จ กินคือตีนไก่คือมีตีนควายะแพนด้าลงยังีกิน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 ย่งหย่มเนาะ วันนี่ฟ้าแบบจ้าลมนะลมน้อยๆลมค,ลอมคลอม่อยๆลมไดกเดียวสมารับคลิปนี้ก็มากินตามให้เบิ้งซื่อว่ามีอย่างไรว้มีอย่างชื่ออืมเอาเลยไปบ่สกงแก้วไปบอสก้วไปบอแก้วบ่เอาไหมกินไปแกว้วว่ะเด็กปอกตี้ยเดปอกก็ได้ Được xanh cái săn cũng được Tông săn cũng được Tông săn cũng nào à? Tông săn FC FC có gì vậy? Chắc mau hay lướm thơ บายบายเบื่อเลยน่าจะยากนะม